หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าตัวช่วยสายบล็อกสาย burn ช่วยทำให้เรามีหุ่นดีได้ไหมนะครับคือมันจะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอีกประเภทหนึ่งครับที่มาสายแบบพวกแบบบล็อกแป้ง burn ไขมันซึ่งเราก็น่าจะเห็นจากหลายๆที่ถูกต้องไหมครับและหลายๆคนก็สงสัยว่าสิ่งเนี้ยเรากินแล้วมันจะช่วยทำให้เราหุ่นดีได้ไหมคำตอบคือช่วยครับเขาก็ช่วยของเขาอยู่นะแต่เราต้องทำความเข้าใจก่อนที่เราจะรับประทานนะครับว่าหนึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการช่วยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับเพราะถ้าเกิดว่าต้นเหตุเรายังแย่สิ่งนี้ก็ช่วยเราไม่ไหวเช่นเรากินตัวช่วยที่เป็นตัวบล็อกแป้งไปแต่ว่าเรายังกินแป้งขนาดมหึมา <laughs> เราก็ช่วยไม่ไหวนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเรากิน fat burn ไปแต่ว่าเราไม่มีกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ร่างกายได้ burn เลยสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยเราไม่ไหวเช่นกันดังนั้นต้องไปดูที่ต้นเหตุด้วยทำต้นเหตุให้ดีสิ่งนี้ถึงจะช่วยนะครับสองเลยครับก็คือเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวช่วยของตัวช่วยอีกทีนึงคำว่าตัวช่วยของตัวช่วยคือตัวช่วยด่านแรกนะครับมันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเติมสารอาหารเช่นโปรตีนเสริมวิตามินแร่ธาตุเสริมแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราต้องเลือกผมแนะนำให้เราเลือกตัวช่วยนี้ก่อนนะเพราะเราต้องเติมสารอาหารให้ครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดีถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนเสริมวิตามินแร่ธาตุเสริมจนเราได้รับสารอาหารดีๆแล้วอ่ะสิ่งเหล่านี้ค่อยเอามาเสริมเพิ่มอีกทีตัวบล็อกตัว burn อย่างเงี้ยครับเราถึงจะสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ดีไม่ใช่เอาตัวบล็อกตัว burn มาก่อนแล้วสารอาหารห้าหมู่ยังได้ไม่ดี <laughs> แบบนี้ก็อาจจะทำให้เรามีหุ่นดียากนะครับก็เลยอยากให้เป็นความรู้เสริมเข้าไปในคลิปนี้เพื่อที่เราจะได้ไปจัดสรรปันส่วนและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ